รู้แล้วทุกคนว่าจะเอา babythree จิ๋วไปทำอะไรดูคลิปนี้ให้จบนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากก่อนจะไปเริ่ม
ก่อน
DIY เราก็จะมาเลือกขวดน้ำหอมกันก่อนนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอม9กลิ่นของ Love Potion นะอันนี้กลิ่นใหม่ล่าสุดของเขาบอกได้คำเดียวว่าหอมมากขั้นตอนการเลือกขวดน้ำหอมสำหรับ
และ คัด
DIY นะคะ ทุกคนนอกจากจะเลือกสีของขวดที่เราชอบแล้วเนี่ยต้องมาเลือกกลิ่นด้วยค่ะว่าเราเนี่ยถูกใจกลิ่นไหนจะได้ใช้แบบยาวๆช่วยด้วยทุกคนคือไม่ไหวแล้วอะดมไปดมมาคือชอบทุกกลิ่นเลยทำไงดีมันเลือกไม่ถูกอะใครสังเกตเหมือนกันไหมคะว่ากล่องน้ำหอมของ
ช่วย มี
Love Potion คือสวยทุกกล่องเลยนี้ในหัวก็คือคิดออกแล้วค่ะว่าเราจะเอากล่องน้ำหอมของ
ไป
Love Potion ไปทำอะไรที่ซื้อน้ำหอมของ
ใคร
Love Potion ไปอย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาทำค่ะหลังจากนั่งดมน้ำหอมทั้ง
หลัง
9 กลิ่นของ Love Potion ในที่สุดเราก็เลือกกลิ่นนี้ค่ะทุกคนเริ่ม
มา
DIY ขวดน้ำหอม Love Potion กันค่ะทุกคน อันดับแรกก็คือจะติดชื่อของเราลงไปเลยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเพิ่มความน่ารักด้วยการแปะสติกเกอร์ลงไปนะคะ ทุกคน แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เราก็จะทำการแปะพวกผีเสื้อดอกไม้แล้วก็กากเพชรลงไปด้วยยังค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
ยัง
แปะต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายิ่งแปะเยอะเท่ากับสวยค่ะรู้สึกว่าด้านล่างยังขาดอะไรอยู่นะคะ
รู้
เราก็จะทำการเอาหัวใจแล้วก็เม็ดเพชรเล็ก ๆ แบบนี้มาติดค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
และ
เราก็จะเอา babythree ตัวจิ๋วของเรามาแปะด้านบนแบบนี้ค่ะคะแนนเต็ม10ทุกคนให้กี่คะแนนดีคะ
คะ